สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกในวันนี้นะคะก็คือทาง Gentle Monster Official นะคะ ได้มาอัพรูปแคปชั่นว่า INTO1 Mika เกาชิงเฉิน Linmo จาง Jiayuan Zhoukeyu ในงาน HAUSHANGHAI ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้โปรดติดตามนะคะ ก็คือน้องๆนะคะจะได้ไปร่วมงานนี้ ถ้าเราอ่านชื่องานผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แค่รูปน้องๆมาก็คือหล่อแล้วหล่อระเบิดระเบ้อเลยทุกคน ตื่นเต้นแทนน้องๆเลยนะคะ แต่ละคนก็คือไม่ไหวเลย all black แม่ๆเตรียมตัวเลยค่ะ เตรียมหวีดน้องๆกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ทาง mensuno ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ได้ปล่อยตัวอย่างหน้าปกนิตยสารที่น้องเคอหยี่ไปขึ้นปกมาล่อใจแม่ๆแล้วค่ะ ทางนิตยสารนะคะจะมี presale หน้าปกฉบับใหม่ เริ่มต้นในวันที่ 29 กันยายนนี้เวลา 9 โมงตรงนะคะ เห็นว่ามีพวกโปสเตอร์อะไรงี้ด้วยนะ แค่รูปปกก็มายั่วใจขนาดนี้ แม่ๆน้องเคอจัดไปค่ะ และเรื่องต่อไปนะคะก็คือน้อง Linmo นะคะได้เป็น brand spokesperson ของแบรนด์ GRACE ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์กระดาษทิชชู่นะคะ ทางแบรนด์ก็ปล่อยคลิปของน้องออกมาแล้ว น่ารักสดใสเหมือนเช่นเคยเลยค่ะทุกคน ขายเก่งมากเลยค่ะน้องคนนี้นะคะ มีการสาธิตให้ดูด้วยนะ แม่ๆก็ตามไปเปย์กันได้ค่ะ และเรื่องต่อไปนะคะ ทาง Madame Figaro นะคะ ได้ปล่อยคลิปของน้อง Liuyu ออกมาแคปชั่นว่า วันที่ 27 กันยายนนี้ INTO1 Liuyu ปกนิตยสาร Madame Figaro ฉบับเดือนตุลาคมถูกประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว ให้พวกเรารอคอยโลกอันบริสุทธิ์ของเขาไปด้วยกันนะคะ ก็คือมาเป็นคลิปเลยทุกคน เราไม่แน่ใจนะคะว่าครั้งนี้น้องๆทุกคนได้ถ่ายแบบร่วมกันเหมือนทุกครั้งไหม หรือว่าเป็นปกเดี่ยวของน้อง Liuyu นะคะ ยังไงเดี๋ยววันที่ 27 กันยายนนี้มาติดตามกันอีกทีนะคะ และเรื่องสุดท้ายในวันนี้ BB ก็จะมาอัปเดตรูปและก็คลิปที่น้องๆอัพลงโซเชียลกันเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นที่น้อง Boyuan เลยค่ะ น้องก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น ฤดูใบไม้ร่วงเริ่มที่จะเย็นขึ้น เสื้อผ้าก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นหนาขึ้นนะคะ ก็มาแบบหล่อเลย โอปป้าคนเท่นะคะ แล้วก็มาอัพรูปบอกราตรีสวัสดิ์ด้วยนะคะ ก็คือเอาอาหารมายั่วใจอีกแล้วทุกคน พอรูปอาหารก่อนนอนทำร้ายแม่ๆมากลูก แล้วเรานะคะก็ทำร้ายทุกคนต่อค่ะ มาหิวไปด้วยกันค่ะ คนต่อไปนะคะน้อง Liuyu นะคะ ก็มาอัพรูปน่ารักน่ารักแคปชั่นว่ากลั้นขำ3วิภารกิจล้มเหลวนะคะ ก็คือน่ารักมาก ยิ้มหวานเชียวค่ะ มามอบความสดใสน่ารักให้แม่ๆได้ยิ้มตามเหมือนเช่นเคยค่ะ และคนสุดท้ายนะคะก็คือน้อง Santa นะคะ ก็มาอัพคลิปแคปชั่นว่าคุณชอบขนมไหว้พระจันทร์รสชาติไหน ผมชอบมัทฉะ น้อง Santa ก็คือลันลามากทุกคนดุกดิกมาก แล้วเราก็ได้เห็นฉากจริงๆที่น้องๆใช้ถ่ายแบบตอนเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วนะคะ ก็คือเป็นแบบนี้นี่เอง และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงนี้งานของน้องๆเยอะมาก เราก็จะพยายามอัปเดตให้ทันเวลานะคะ แม่ๆจะได้ทันไปดูงานน้อง ทันไปดูไลฟ์น้องนะคะ เราก็จะพยายามอัพคลิปให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย